ต่อครับพูดถึงพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะกับอ่าปรินาไกรคุปเป็นไงบ้างครับพี่เรื่องนี้
อ๋อ สนุกดีค่ะ เป็นซีรีส์ สนุกสนุกนะฮะ ถ้าฟ้องกันไปก็ก็ไกล่เกลี่ยค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานให้กับประชาชน ต่างคนก็ทำงานให้กับทางรัฐบาลแล้วก็ประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทะเลาะกันไปก็เป็นสีสันเฉยๆไม่มีอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเคลียร์กันได้อยู่แล้ว
ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ไหมครับสำหรับคู่นี้
เออ ปารีณาเนี่ยเหมาะกับคุณแม่ลีน่ามากกว่านะ แต่ว่าคุณแม่ลีน่าจะไปเข้าข้างปารีณา <laughs> นะคะเพราะว่าคุณแม่ลีน่าเขาเป็นโจทย์เก่ากับบุ๋มปนัดดา เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เขาก็เลยไม่เข้าข้างบุ๋ม แต่ว่างานนี้คนที่ได้ก็ได้เลยเนี่ย เท่าที่ทราบมาแล้วได้คุยกันมาแล้วเนี่ย ปนัดดาวงผู้ดี เห็นว่าพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์วิ่งเข้ามาเยอะมาก สินค้าบางตัวที่จ้างเฉพาะคู่ผัวเมียที่เป็นดาราคู่ผัวเมียยังจ้างคนโสดอย่างบุ๋มเลยบุ๋มบอก อืม
ค่ะเห็นเขาบอกว่าเป็นแบบว่าเป็นสงครามนางงามอย่างที่เขาบอกกันจริงไหมครับพี่
คงจะเป็นนางงามไม่ได้อะพี่ว่านะ ใน ในฐานะที่พี่ทำส่งนางงามนะ เพราะว่าเอ๋เนี่ย เขาเป็นแค่ผู้เข้าประกวด แต่เขาไม่ประสบความสำเร็จบนเวทีประกวดนางงาม แต่บุ๋มเขาประสบความสำเร็จบนเวทีประกวดนางงาม เพราะเขาเขาได้ตำแหน่งนางสาวไทย แล้วก็ขวัญใจช่างภาพเนาะ แล้วก็เอ๋เขาได้ตำแหน่งเดียว ซึ่งมันก็มันไม่ได้วัดอะมันต้องหนึ่งในสามมาถึงจะเป็นนางงาม เอ๋เป็นแค่ผู้เข้าประกวด และคำที่บุ๋มใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแรง แต่ว่ามันก็คือคำจริง มันคือข้อเท็จจริง เพราะว่าเอ๋เขาไม่ได้มงกุฎนางสาวไทย เพราะว่าในหนังสือเล่มหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก็เขียนว่าเอ๋ที่ไม่ได้เพราะว่าฟันใหญ่
นางสาวปารีณาไกรคุปต์จากจังหวัดราชบุรี
ได้คำถามจากทันตแพทย์วัชรินทร์มักดวงแก้วนะครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เอ๋เห็นด้วยนะคะ คิดว่าเป็นการเหมาะสมและควรจะทำ เพราะสังคมไทยเรานี้ ไม่ชอบความรุนแรงนะคะ การประหารโดยการยิงเป้านี่เป็นการกระทำที่โหดร้าย ไม่เหมาะกับสังคมไทยของเราค่ะ เพราะฉะนั้นการประหารโดยการฉีดยาจะดีและเหมาะสมกับสังคมไทยเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละมันก็ประมาณอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่า ในยุคของ ไอ ที วี ยุคนั้นนะเนาะนางงามมันการการคัดเลือกมันไม่ได้เอาสวย อย่างเดียว มันเอาการศึกษาการตอบคำถามชาติตระกูลด้วย มันเปลี่ยนการประกวดนางสาวไทยก็คือการ รุ่นบุ๋มปนัดดาเนี่ยคือการเปลี่ยนนางสาวไทยเลยนะ ไม่มีชุดว่ายน้ำมีแต่ชุดกีฬาในรอบคัดเลือก แล้วก็ การศึกษาชาติตระกูล สมอง ครอบครัว แนวความคิดเขามองอย่างนั้นมากกว่า ไม่ใช่เหมือนนางงามที่แบบประกวดในชุดว่ายน้ำกันโคมโคมโคมปัจจุบันนี้ แล้วก็ได้ตำแหน่งอันนี้ไม่ใช่ของนางสาวไทยเนี่ยเขาเป็นเก่าแก่คลาสสิก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเน้นการศึกษา เน้นประวัติ เน้นครอบครัว แล้วก็เน้นเน้นเน้นภาพที่มันคลีน
หมายเลข ห้าสิบสาม นางสาวปนัดดาวงผู้ดี หรือน้องบุ๋ม เธอบอกว่าเธออยากทำประโยชน์ให้กับสังคมและส่วนรวมมากที่สุด
เราต้องแสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยในวัฒนธรรมไทยที่มีเอกลักษณ์ประเทศหนึ่งของโลกเลยนะคะ การแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยที่เด่นชัดจะมีอยู่ห้าด้านด้วยกัน อย่างแรก คือศิลปะวัฒนธรรมทางด้านจิตรกรรม อย่างที่สองคือศิลปะการแสดง อย่างที่สามโบราณสถานโบราณวัตถุ สถานที่ต่างๆ อย่างที่สี่ คือขนบธรรมเนียมประเพณี และอย่างที่ห้าคือวิถีชีวิต ทุกอย่างเราต้องแสดงให้เห็น เพื่อให้ทราบว่านี่คือนี่คือคนไทยประเทศไทย สิ่งที่เราภูมิใจขอบคุณค่ะ
สำหรับตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ได้แก่ หมายเลข ห้าสิบสาม ครับ นางสาวปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ
และนี่ก็คือนางสาวไทยคนล่าสุดนะคะ ที่ เธอคือสุภาพสตรีในปีนี้นะคะที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติสูงสุดนี้
เธอคือนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และจะเป็นทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เธอมีภารกิจมากมายที่จะต้องปฏิบัติ เพื่อเป็นตัวแทนของสุภาพสตรีไทยทั้งประเทศครับ
ช่างน่ารักงามเลิศเชิดชัน มองฟ้าเพียงครู่นั้น สมผ่องพันแสงพลันมัวตา หยดย้อยช้ำช้อยเยืองกรายยั่วยิ้มปริมปรายชะไม้มา นิ่มนวลชวนเพ้อหา เสน่ห์นาง ดาวขยิบพริบพริบนภา แพ้คมตาพรายพรางทั่วในจักรวาลไม่ทางเทียบนางสุดความโสภาโอ้นางสาวไทย
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขาดังกว่าเบลล่าครับคุณปวีณา
ทุกคนก็ดังกว่ากันมันจะดังกว่าได้กี่วันน่ะเบลล่าเบลล่าก็ดังมาเป็นปีแต่ปารีณาก็ดังกว่าเบลล่าแล้วก็ต้องยอมรับนะว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาขึ้นหน้าฟีดข่าวทุกทุกเล่มทุกฉบับทุกเพจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าดังดังอย่างเอ๋แล้วถูกคนด่าก็น่าเห็นใจเพราะว่าในมุมมองของเอ๋เนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงนะเอ๋ไม่ผิดนะฮะในการที่ไปบอกว่าโทษประหารก็คือข่มขืนคือประหารมันมีโทษนี้อยู่แล้วมันมีโทษนี้อยู่แล้วแต่บุ๋มเขาเป็นคนทำงานเอ๋ก็เป็นคนทำงานโอกาสที่มันจะกระทบกระทั่งมันก็มีเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติคดีนี้เคลียร์กันได้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเกมการเมืองค่ะเขาบอกว่าเป็นแบบว่าเป็นแผลที่ทำให้สลวนไปให้มามองประเด็นนี้แต่ไม่มองอีกประเด็นใหญ่
ก็มีสิทธินะ ก็มีสิทธินะเพราะว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่ง <laughs> ซึ่งมันใหญ่กว่าและคนไม่พูดถึงแต่คนไปจับจ้องเกี่ยวกับปารีณาเพราะว่าปารีณานี่เราต้องยอมรับว่าเป็นองครักษ์ประทักษ์บิ๊กตู่นะ <laughs>
เขาบอกว่าเป็นตัว
เป็นลูกรักของคุณอ่าของของท่านประวิตรนะเออ
เขา เขาบอกว่าเป็นหมากสำคัญสำหรับวงการวงการการเมืองไทยบ้านเราเลยทีเดียว
ก็จะมีพี่ศิระนะฮะและเอ๋ แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งอ่ะที่มาจากพรรคที่เป็นพระพุทธเจ้าอะไรอ่ะนั่นแหละคนนั้นอีกคนหนึ่งพี่จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็จะมีสามคนที่เป็นสีสันนี่แหละค่ะการเมืองก็ไม่ต่างจากวงการบันเทิงแต่ว่าการเมืองมันจะหนักกว่าวงการบันเทิงเท่านั้นแหละค่ะ
พี่ว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะจบยังไงบ้างคะ
ไกลเกลี่ยฮะคุยกันได้ ไม่มีอะไรหรอกนักการเมืองของเรื่องแค่นี้คุยกันได้แต่ว่า แต่พี่ว่านะยังไงก็แล้วแต่เขาก็ทำงานเพื่อสังคมด้วยกันทั้งคู่อ่ะมันคุยกันได้อยู่แล้วอย่าไปซีเรียส
แต่ผลพลอยได้หลักๆเลยคือเป็น
บุ๋มปนัดดารวยค่ะงานนี้พรีเซนเตอร์เข้าเต็ม
ก็ขอขอบคุณคุณปวีณาด้วย
ต้องขอขอบคุณปารีณาไกรคุปต์นะคะปนัดดาวงผู้ดีกล่าว
แฮชแท็กที่ขึ้นทวิตเตอร์เลยค่ะสำหรับพี่บุ๋มค่ะ
<laughs> ฮะ
อ่าต้องต้องฉลาดเลย
ใช่ค่ะมันก็ต้องอย่างนี้นะอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ
<laughs> โอเคครับ
<laughs>